สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่ายื่นถอนประกันอานนท์นำพา ขึ้นปราศัยม็อบข่มขู่คุกคามสวผิดเงื่อนไขศาล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับมีรายงานจากไทยโพสต์บอกว่าที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับ พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินได้ยื่นคำร้องขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว นายอานนท์นำพาจำเลยที่ 1 ในคดีหมายเลขดำออ่าง 2887/2564 คดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา 7 เป็นโจทก์ฟ้องนายอานนท์กับพวก ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็ข้อหาอื่นๆที่บริเวณหน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ถนนพหลโยธินและ 5 แยกลาดพร้าวเมื่อวันที่ 24 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 นะครับ โดยอาศัยบทบัญญัติประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 109 โดยเหตุที่อ้างว่านายอานนท์ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีในชั้นศาล ซึ่งมีเงื่อนไขว่าห้ามจำเลยพูดหรือว่ายุยงหรือว่าส่งเสริมให้มีการกระทำใดๆอันก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันศาล ทั้งห้ามยุยงส่งเสริมให้เกิดความไม่สงบของบ้านเมืองรวมทั้งห้ามจำเลยที่ 1 ขัดขวางหรือกระทำการใดๆ ให้การดำเนินคดีในศาลนี้เป็นไปด้วยความล่าช้าซึ่งหลังจากที่ ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวปรากฏข้อเท็จจริงว่าจำเลยกระทำผิดเงื่อนไขที่ศาลกำหนดดังต่อไปนี้ วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 จำเลยได้ประกาศชุมนุมที่ลานสกายวอล์กแยกปทุมวันพร้อมขึ้นเวทีปราศัยด้วยคำพูด ที่เป็นการก่อให้เกิดความปั่นป่วนและความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง มีการกล่าวถึงสถาบันศาลมีพฤติการข่มขู่คุกคามสมาชิกวุฒิสภา เป็นแกนนำในการปลุกระดมมวลชนให้ไปร่วมชุมนุมที่อาคารรัฐสภา เพื่อกดดันสมาชิกวุฒิสภาในวันเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ 13 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 หลังจากนั้นนะครับในวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นายอานนท์ได้นัดหมายกิจกรรมคาร์ม็อบเพื่อเอาใบลาออกไปยื่นให้กับสมาชิกวุฒิสภา โดยศาลอาญาให้รับเป็นคำคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวของพนักงานสอบสวนเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ให้รวมเอาไว้ในสำนวนคดีโดยที่ยังไม่ได้มีคำสั่งใดๆออกมานะครับ